nộp vào năm cho cả nộp vào năm chắc kèm vào bay vay nha, vào rồi bái, đôi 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 rồi nhang lụp vay phải nhang lụp phải nhang lò há không kim thì nộp chèm ngang chắc cả thăm bún thăm than hay sò thầu nó nha, nhang lụp vay cho kênh không

ดยอะยโดยโดยใจเอาใจงันพ่นนะครับคนซื้อตะลิวน้ำพี่งหองแล้วกสีซื้อบอกระถาน้ำนี่เออ เอาตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละจ้ะพอดีตอนนั้นเอาหนึ่งหลกักอะแตลีวน่ำเนาะพี่น้องคนกัใไส้ตัวเก่าจนว่าหูขาดหูคิดเลยเนาะไอพี่น้อ,องคเคนเวลาทอดไข่ลูกกองเจ้ากันโอเคเนาะเั้งใจเงินใจคำกับคนเดียวทอดไข่ทอดอยังกัสิใส่จองใส่ยังอะไรพี่น้องฮะเออโอเคเอาแล้ว mai luôn cho năm này đó mặt mai mặt tọt đó chào đó ơ ừ, à, mày hai phân luôn hai à. อาถ้าพุดธพุทพุทอายไม่ตู้เป็นลูกอ่ะเอาสอนใจคันเพิ่นเอาสอนใจคันเพิ่นเอาไม่ตู้เอาสอนใจคันโดยนอบเบาน้ำเจ้าะกันนอบเบาโดยโดยขอบใจโดยเอ่ะไปสี่เง้อง่วนะพี่น้องเออถ่านั้นแหละฮุกชิ้นก่อนใจขอบใจวัวเผาบ่นีวัวเผาทด้เนาะเเออัวผา อ๋อยังส่วจอดล้ว่น้นกส่วนจอดมื่อสื่อไทยนะคสามเตะนกไปได้หมดเลยตอนนี้ยงกัยิงกับเพื่อนพป็นนก เกพี่น้องตอนนี้ก็สีเดินทางมาแจ้งกระเป๋าเนาะว่าสี่หดโมงเลยเหลืเวลากว่นสิบโมงสิบโมงไปพี่น้องพอดพอดบ้านกับประมาณสิบแปดโมงตอนกับปุ๋ยซีสมันเย็นลมเนาะเคพี่น้องเมื่อกี้นี้มาสิเมื่อแหละฮับรู้เ่ฝนยังถ่าผู้โดยสารอยู่เนาะอือก็เลยสิไปสมัครรายเดือนเลยเพราะว่าอีกอย่างก็ึ่งเนาเดี๋ยวกับเบียดงานหนึ่งเนาะพี่น้อง เต้องถ่ายคลิปต้องลงคลิปเนาะเที่ยวเติมบัสเหมือนกับพื้ที่กลางไหนนิดนึ่งแตะจันผมมีเวลามานเนาะมีโอกาสเวลาเนี่เลยเป็นคนมาเที่ยงกับรล่างกับผมนี่เนาะสีไปฉลักลายเดือนก่อนเนาะพี่น้องแล้วสีถายเป็นอยู่ทางผมจอดเป็นต่อคุณเสร็จสุดเพื่อผมจอดเอาเนาะพี่น้องไปกับคุณตุสินกับแจ็คพี่น้องสวัสดีปลาลุงสวัสดี้นะวันนีปลาลุง เพี่น้องตอนนี้เอาการสมัครเน็ตเยบร้อยเนาะดูซื้อยูนิเทลเพ่กาไลเดือนนี่นหองไปอูไปสรุปแลวก็มีแต่แสนหนึ่งเานนอสมัครไลเดือนสีใสบางอนรอบก่อนกับแปดสิบพันกับบอดเดียนจากซอยูนเทลกสี่แต่หารถโดยสา่พี่น้อง ทิ้งทิ้ลูกโอเคชิดซึนภารกิจไปเนาะตัวหนึ่งกัน,น,นเนาะอ,อันนี้ก็เบี้ยหนึง่งพี่น้องเขากลองเห็ดกับเบียกกับคิดกับถ่ายยูทูปเนาะเนาะเขาต้องใทยต้องเพื่องธรรมดาเขาต้องสมัครเป็นรายเดือนเบ้างก็คืเดียวเติมตลอดก็สี่ได้แล้วรนรถโอเคพีค่น้องขาสีเ่เมื่อไหร่ lớn về phơn các mẹ thả đi đâu thả đâu nó thể xin cho chết luôn chết thả phơ nó sư cốc, tù không có bàn túi để không ha à, thôi không เฟอร์นิเจอร์ร้านเฟอร์นิเจอร์เซโนเนาะบุมีเล็กบ่เมือนไอ้เมื่อนะมีเล็กมิตรไม้บ่เมือนีอ้ซูเฟอร์นี่น้ำนี่ไป๊ะเอาฟุ้นอีกเนาะมีน้ำอีกแพงเนาะสิ่งของขมือนี่ก็แพงเนาะมือนีนก็เงินขึ้นนะไปเนาะราคาก็ขึ้นสิ่งของขึ้นเตรียมเมื่อไรละ เนี่อนแล่ยนี่อ่าคนเจ้าสู <S <s ่พอดียวป้าบ่อ๊ะวสิป้าบ่โว้ไปเพิ่นนอนเลยพี่น้องสิเื่อไรพี่น้องบ่สิอยางสเลางสีน้องไม่ได้ชื่ออกพี่น้องบางีมีเงินมีคำีเดทเดทซานกัสิเอาอยู่นี่น้อปูนเล็กมีมัดพี่น้อง มมดเล็กลาแตเทียนจสรางกมา้น้องเนาะกาวนไทยเลยไรู้เ้นร้อยมันพันดร้อยกากระตาเว่าันไทยแทงปุยพี่น้องเลยกากระต่ายก้าวว่านไทยคือคไงย้งผาสังปีต้องคูดิานเปน

โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ลงรถโดยสารไปทีเรียบร้อยแล้วมาแต่เซโอ่เลยซื้อไข่มาอยู่สามแตะพี่น้องใอยกันถือคนละไม้คนละมือหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องมาเฟินก็ถือหม้อกระทะถือเกะลยไม่ใช่ยูนอ่ะถือกันดิดิจะเร็วจะเร็วด้วยได้เกตาลปาหน่างเงี้ยแบบลเลน่นเล่นเลยไหม,ไมเดด กนยังสลัดเนี่ยพี่น้องใส่ซื้อกุ๊บพี่น้องไปโอ้โหลุงไปโป๊กเราไทยให้เราไทยเด็ดก้าเดนตายแท้ตะแลงคันบูดูนั่งสิลุงมึงจะไปใส่บันอานักนักอ่ะไปลอยบริษัทเกือบเลยเกือบได้กระตาเนี่แล่นแล่นลูกแล่นแล่นในไว้เด็ดพอกันนักเนี่ยบูมีมือจับเนี่ย ไปไปไปเล่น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 ทีเลยเล่นเลนเล่นอ่าเล่นเล่นปลาตะลางเลยลูกโอเคไป